นี่มึงสิ้นชื่อเชิงชาย ปล่อยพี่และแม่ ให้แพ้พ่าย ถูกไอ้คน ใจร้ายย่ำยี แต่ไม่เป็นไร เอาพี่ให้โอกาส มึงเป็นเพชรฆาตตามฆ่า ไอ้รามิน ใจมา เอามาซับ น้ำตา ให้พี่ เจ้ามังคยอ น้องเอ๋ย เลิกเป็น กระเทย เสียที จำไว้นะมังคยอ ถ้ามึงตัดหัวไอ้รามินมาไม่ได้ มึงอย่ากลับมาให้พี่เห็นหน้าเป็นอันขาด
พี่บ้าไม่เอา ฉันทำไม่ได้
เข้าใจเลยยัง มังคยอ
พี่จ๋าฉันขอโทษ
พี่ต้องร้องขอ อีกครั้ง เราต้องเสียชื่อ อย่าเธอว่าช่าง ไอ้พวกบาคังคมขี โอ้ลูกเอ๋ย จงทำให้ได้
พี่จ๋า
กลับตัวเป็นชาย เถิดนะ แล้วไปตัดหัว ไอ้คนชั่วช้า ที่มันนั้นมา ย่ำยี ถ้าน้องใจอ่อนอ่อนแอ ใครจะร้างแค้นความอาย พี่ต้องเสียเปล่า ถ้าเจ้าไม่ไป ควรจะแก้ไข ขายขี้ มันเลวได้โล โสมม เหยียบมันให้จม ธรณี
ฉันจะทำไม่ได้จ้ะแม่
ทำไม่ได้นะลูกนะ
พี่ไม่ต้องมา รอฉันอยู่ที่นี่ฉันจะเอาตีนเอาเลือดมาล้างตีนพี่
แม่จะฟังข่าวดีจากเจ้านะลูก
เมื่อฟังคำพูดของผู้เป็นพี่ น้องนั้นไม่ดี ใช้ไม่ได้ ไม่น่าชูเชิดไม่สมที่เกิดเป็นชาย สุดแนงสุดนาย ใจนี้ สุดมองสี มองพี่สาว ต้องเจอกินข้าว ราคิน ร้อยใจมา ไอ้รามิน ทำพี่กูสิ้น ศักดิ์ศรี เลิกความเป็นตุ๊ดที่เตียน เปลี่ยนสไตล์ สวมหัวใจชายชาตรี ไอ้รามิน กูจะเอา เลือดของมึง มาล้างตีนพี่กู ไอ้รามิน มึงข่มขืนพี่สาวกู
มึงมีน้ำยาหรือว่าไอ้มังคยอ
เดี๋ยวมึงจะได้รู้ ว่ากระเทยอย่างกูเนี่ยจะฆ่ามัน โธ่ ใจมาไอ้รามิน ทำพี่ กูสิ้นความสาว กูจะร้างราคินกลิ่นข้าวที่พวกมึงนั้นเข้า ข่มขืน มึงทำกูเจ็บ เหลือแสน จะมาทวงความแค้นกลับคืน
คิดดีหรือยังไอ้มังคยอ มาตั้งคอโตแย้ง เป็นกระเทย ทั้งแท่ง อย่าทำมาแข่งใจคืน มาทำเป็นใหญ่ กูไม่นิยม ประเดี๋ยวจะล้มทั้งยืน
หากวันนี้ กูไม่ได้เลือดหัวมึง ไปล้างตีนพี่กู เพื่อชำระล้างแค้น กูขอยอมตายอยู่ดิ
วาจามึงช่างคมเอาสิ จะคมยังปากมึงพูดหรือไม่มา
ราหน้าเข้ามาเลย เอาสิวะ
คงไม่ต้องตามแล้วมังคยอ เพียงเท่านี้ ก็คงจะเป็นบทเรียน ให้ไอ้คนใจหมาอย่างไอ้รามินมันรับรู้ ว่าต่อไป มันจะไม่ทำการโสมมอย่างนี้อีก วันนี้พี่ดีใจ ที่ได้น้องชายของพี่กลับคืนมา
พี่บาเพีย ฉันขอให้สัญญา ฉันจะเดิน จะเดินตามรอยของพี่ เป็นทหารรับใช้ชาติ ต่อไปในภายภาคหน้า อย่าช้าเลยพี่เป็นห่วงพี่สาว รีบกลับบ้านเถอะ
มันต้องให้ได้อย่างนี้สิวะไอ้น้องรัก
ขอเดชะ ข้าแต่พระผู้เป็นเอกแห่งดินตองอู ด้วยบัดเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้ามาสวิน ได้นำพาพระคู่มั่น ของฝ่าพระบาท มากราบบาท ต่อใต้เบื้องพระยุคลบาทแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ อยู่ทางพระหัตถ์ด้านซ้ายพระเจ้าค่ะ
มาเลย
ไหนเล่า
ให้ ให้พระองค์ได้ปิ้งพระเนตรเว้ย
อีลาวดี
ทอดพระเนตร
ทอดเปลืองน้ำมัน
ขอข้ายนโฉมเจ้าหน่อย
ปิ้งไม่ต้องใช้น้ำมัน
หม่อมฉันอิราวดี ขอฝากตัวและชีวิต ไว้ใต้เบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ด้วยเพคะ
ยังไงก็ฝืนไว้หน่อยนะเพคะ
อีพระพี่เลี้ยงมองกูจังเลยมึงดู
เดี๋ยวกูจัดการเอง
ตัวเอง
ชมเอ่ย เอ่ย ชมงามเออ เออ เออเออ เออ แม่นวลน้อง รักอยู่ เอ่ยเป็นคู่ครองเออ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  เออ อีกระวดี เออ ย เจ้าดอกเอ๋ย เจ้าดอกเอ๋ย โอ้เจ้าดอก จำปีพี่ขออยู่ คู่ชีวี ที่ฝากใจ
แหมอีนางกระแหล่งสองตัว มันคงจะดีใจนายมันจะได้
ปาก
คู่ได้ครอง
เรียกนางกันแหล่ง
ราชัน ผู้จอมชัย นางเส้ง ยิ้ม เข้าใส่ แม่ใจมอง อ้อดอกเอ๋ย พ่อดอกเอ๋ยโอ้ พ่อดอก ฟักทองไม่อยากพินพัก เข้าไปมองยิ่งกลัวจะมอง ใจเอ๋ย
เฮ้ย
สองคนนั้นมันหลงตัวเอง
แล้วอีสองดอกนั้นดอกอะไร
อุ้ย
อ้าวมึงไม่รู้เหรอ
พูดให้ดีนะดอกอะไรก็เรื่องของเขาเหอะสองตัวเองอะระวังให้ดีนี่เจอแล้วสองคนเด็กๆด้วย
ดอกกุหลาบ แหมอีดอกกุหลาบ
ขอบใจเจ้ามาก มัสวิน
พระพุทธเจ้าค่ะ
ที่พาคู่ครองด้วยข้ามินทา มาส่งด้วยความปลอดภัย ก้มหน้าไว้
ต้องห่วงด้วย
อิดาวดี
เพคะเจ้าพี่
พี่ดีใจนัก ที่ได้เจอเจ้า เมื่อยามแรก ที่ข้าได้ปะหน้าเจ้า ก็เกิดซึ่งในความรัก เสมือนว่าฟ้านำพาให้เราทั้งสองคนได้เป็นคู่ครอง ข้าขอสัญญา
ด้วยหัวใจของข้ามินทาผู้นี้ จะขอดูแลรักษาหัวใจ ให้อยู่เป็นคู่ครองตลอดไปจวบจนชีวิตจะหาไม่
เช่นเดียวกันเพคะเจ้าพี่ หม่อมฉันเองอิราวดี จากบ้านจากเมือง ข้ามน้ำข้ามแผ่นดิน ดันด้นมายังแผ่นดินนี้ หวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าพระองค์จะทรงเมตตา รับหม่อมฉันไว้เมตตาด้วยนะเพคะ
ถ้าเช่นนั้นทุกคนฟัง
พี่ยะค่ะ
ข้ามีข่าวดีจะให้พวกเองได้รับรู้เว้ย หลังจากนี้ อีกเจ็ดวัน ข้าจะเข้าพิธีอุปเสกสมรส ระหว่างเจ้าบ่าว ก็คือข้ามินทา เจ้าสาว คืออีราวดีผู้นี้
เฮ้ย เจ็ดวัน
แต่เราจะได้กลับเมืองนะ ไม่ได้กลับที่ ห่วงพี่เลยนะ
อีราวดี
เจ็ดวันพิธีหลวง
เพคะเจ้าพี่
เจ้าเดินทางมาเหนื่อยนัก ก็สมควรที่จะได้พักผ่อน
หมดหน้าที่เราแล้ว
พี่จัดตำหนักไว้รับรอง อยู่ทางพระหัตถ์ด้านขวาเป็นตำหนักสีชมพู เดี๋ยวจะให้นางสนมกรมวัง พาเจ้าไปส่ง
ถ้าเช่นนั้นหม่อมฉันทูลลาเพคะ
เชิญ
เชิญเสด็จไปคะองค์หญิงผมฉันจะไปเป็นเพื่อน
ระวังด้วยนะ
ผู้จองอีนั่นนะ หน้าตาแก่แต่เสียงเด็ก
เสียใจ
อิราวดี
เด็ก
ฟ้าหญิง
องค์หญิงเพคะ
อีราวดี
เฮ้ยเฮ้ย
พระพี่เลี้ยง
เฮ้ย
องค์หญิงเพคะ
มาวิน
องค์หญิงเป็นอะไรไปเพคะ
ยืนคิ้วขมวดแม่
ไม่เป็นไรนะเพคะ
มันปวดขมับยามเอื้อมมือรับ
เป็นอะไรเพคะ
แม่หล่อน
ใจหายหมดเลยค่ะองค์หญิง
ทีนี้จะทำไงวะ
เจ้าล้มผิดที่ ใจพี่สะท้อน
ไม่เป็นไรไหมคะ
ยามเอื้อมมือช้อนไม่ใช่ ไม่อาจ จะเพ้อพร่ำพลอด เขานี้ การกอดประกบ
เป็นอะไร
ดูหรือ แม่สาว ตรงเข้าไปซบ แม่กลับหนีลบ เลวไหล ไอ้ที่จะลม แม่กลับไม่ลม ไม่รู้เป็นลม อะไร
ลมอะไรก็ตอบเข้าไปใช่ไหมคะองค์หญิง ลมหน้ามืดวิงเวียนไหมคะ
เอาละ ถ้าบ้านกูนะเขาเรียกว่าลมลวนเลจิตใจไม่อยู่กับตัว
เมื่อตกอยู่ในอ้อมกอด ของ
พ่อยอดขุนพล คงเป็นเศษเสียงเพียงเหตุผล ที่เราต้องทนให้ได้ อยากอยู่ใกล้ๆอีกสักเที่ยว
เฮ้ย
แม้เป็น
ไม่ได้นะเว้ย
เพียง
เฮ้ย
มัสวิน
เสี้ยวนาที
ดูหัวขาด
สำหรับขุนพลคนนี้ เป็นชายที่มีแต่ให้ เพราะรักไม่จางฝังจม จึงเกิดเป็นลม เปลี่ยนใจ
อ้าว เฮ้ย
ได้ยินไหมอะ
เมืองมึงมีเหรอ
ไม่รู้
เมืองกูยังเข้าไม่ถึง
ลมเนี่ยเหรอ
เออ
ไม่ทันสมัย
บุญ หล่นทับ รับไม่ทัน
เกือบไปแล้วมัสวินเว้ย
นี่ขนาดมึงรับไม่ทันนะเนี่ย มือเกาะอย่างก็ตุ๊กแก
กลัวองค์ราชัน อิจฉา อย่าหากเข้าไปใกล้ แต่ใจไม่กล้า
อย่าเพคะ
เฮ้ยไม่ได้นะ
เพราะเคยสัญญา กันไว้ กล่าวเป็นชาย ใจซื่อ ที่ใจยังถือ ดอกบัว ชั่วชีวิต ไม่คิดชั่ว กล่าวยอมเอาหัว มอบให้ เพราะรัก พระเจ้า เหนือหัว จึงขอเป็นบัว ใต้ใบ
ดูอาการเขาไม่ดีนะ
เป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
หม่อมฉันรู้สึกดีแล้วล่ะเพคะ ทูลกระหม่อมเพคะ อย่าได้ทรงถือสาหาความมัสวินเลยนะเพคะ อันแท้จริงแล้ว อาจจะเป็นเพราะการเดินทาง ทำให้หม่อมฉันอิราวดีเกิดการอ่อนเพลีย จึงได้เป็นลม หากจะลงโทษก็ลงโทษอิราวดีเถิดเพคะ
โถโถโถ พี่จะไปลงโทษเจ้า และก็มัสวินได้เช่นไรเล่า ก็ในเมื่อเขามีความดี อุตส่าห์รับเจ้าไว้ยามที่จะเป็นลม นี่ดีนะว่ามันรับเอาไว้ทัน ถ้าไม่รับเอาไว้นะ
อุ้ย
เฮ้ยมีกัดฟันพูดด้วย
ก็คงจะล้ม
อืม
อาจจะเกิดบาดแผลได้ขอบใจเจ้ามาก ขอบใจจริงๆ
อุ้ย ทำไมเสียงดุจัง
ดีใจ
เหมือนจะส่งพระกิ้ว
ทางที่ดี
เพราะมึงเลยมัสวิน
พี่ว่าตำหนักสีชมพูน่ะมันไกลไปหน่อย เอาแค่ตำหนักสีฟ้านี่ก็พอแล้ว เดี๋ยวจะให้นางสนมน่ะไปทำความสะอาดเสียใหม่ ใกล้แค่นิดเดียว
แต่หม่อมฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วมิจำเป็นต้องไปพักก็ได้เพคะ
เออไม่เป็นไรหรอกมันจะไกลไปหน่อย ไหวไหมถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเสด็จพี่จะอุ้มไปเอง
เออ โอ้ย หม่อมฉัน
โอ้
ฉันพาไปก็ได้เพคะ
ได้โปรดหม่อมฉันสองคนก็อยู่ไหมคะ
หายแล้วเพคะ ทูลลานะเพคะพระองค์
เชิญเสด็จจ้ะ ระวังหน่อยนะ
เร็วๆไหมคะองค์หญิงเดี๋ยวก็อุ้มไปเองหรอกไหมคะโอ้ย ไปพี่ไป
มัสวิน
เฮ้ย
ไปพี่ไป
อย่าผิดกฎให้มากนะเว้ย พระอาญาสำคัญนัก
เออ
มัสวิน เข้ามานี่สิ
เฮ้ยฝ่าบาทเรียกเว้ย เร็ว
พระเจ้าค่ะ
ก่อนที่เจ้าจะจากไป ข้อสัญญาสามข้อ ที่ให้ไว้ด้วยข้า ปฏิบัติดีหรือไม่วะ
มันผิดทั้งสามข้อ
ปฏิบัติดีพระเจ้าค่ะ ทั้งสามข้อ สามประการพระเจ้าค่ะ
ขอย้ำเตือนสติเจ้าหน่อยเถอะวะ ข้อที่หนึ่งมีไว้ว่าไง
ข้อที่หนึ่ง ห้ามมองหน้าพระเจ้าค่ะ
แล้วเจ้ามองหรือเปล่าวะ
มิได้มองพระเจ้าค่ะ
โอ้โห
อืม
ไอ้โกหก
เฮ้ย
เออพระพระยะค่ะ
มึงว่าอะไรกันวะ
เออหม่อมฉันบอกว่าวันรุ่งพรุ่งนี้คือวันที่หกพระยะค่ะ
พะยะค่ะ
จริงเหรอวะ อืม แล้วข้อที่สองล่ะ
ข้อที่สอง
แย่แล้วมั้งวะ
ถึงวันให้กลับวัน ถึงคืนให้กลับคืนพระเจ้าค่ะ
แล้วทำเช่นนั้นหรือไม่
มิได้ทำพระเจ้าค่ะ
โอ้โห
ถึงหน้าบวชแล้วแม่น้องแก้วพี่จะต้องขอลาแสนห่วงแก้วตาอยู่เฮ้ย
เฮ้ย
นี่จะบวชพ่อมึงเหรอ
แล้วมึงโหยอย่างกับงานบวช
กูก็ห่อไปงั้นแหละ
เดี๋ยวคอขาดจากมึง
ข้อที่สามสำคัญยิ่ง ข้อนี้จงตระหนักให้มั่น แล้วมันว่ายังไงวะ ข้อที่สาม
ห้ามถูกเนื้อต้องตัวพระเจ้าค่ะ
แล้วเจ้าถูกเนื้อต้องตัวหรือเปล่าวะ
เออ
ถูกเนื้อต้องตัวหรือเปล่า
เออ มิได้ถูกพระเจ้าค่ะ
โอ้โห ไอ้โกหก
อ้าวเอาของเราไปกินซะแล้ว
ว่าบาท
อะไรวะ
ของพวกกระหม่อมนะพะยะค่ะ
พะยะค่ะ
อ๋อเหรอ
พระองค์เล่นแล้วก็หม่อมเจ้าอะไรเล่นเหรอพะยะค่ะ
กูลืมตัว
เอาไปหาซะแล้ว
เอ้า จำไว้ดีนะมัสวิน ไอ้เรื่องเมื่อสักครู่ ข้าจะไม่ถือสาเอาความ ถือซะว่าเจ้ามีความดีถึงสองครั้งสองครา เพราะเช่นนั้นคนที่กระทำความดี ข้าก็ต้องให้รางวัล มันผู้นั้นซะอย่างงาม ในฐานะ ที่พวกมึงกระทำความดี อีกแม้เพียงเจ็ดวันกูจะเข้าพิธีสยมพร กูจะให้มึงมิสวิน ลาพักราชการได้เป็นเวลาหนึ่งเดือน
เดือนหนึ่ง
โชคของมึงแล้ว
เฮ้ยเดือนหนึ่ง
หนึ่งเดือนเชียวหรือเพื่อน
เออ
ดีแล้วที่พระองค์ไม่ถือสาเอาความแต่ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กลับอีกแล้ว
ฝาบาท
กอกลับอีกแล้ว
หรือจะไม่พอ
เป็นไรพุทธเจ้าค่ะ
มองอะไรกันวะ
เออกระหม่อม สงสัย
สงสัยอะไร
พระองค์กรอกลับทำไมพะยะค่ะ
อารมณ์ดีเว้ย คนจะแต่งงานแล้วก็ต้องอารมณ์ดีเป็นธรรมดา ที่ย้อนกลับมาเนี่ย ไอ้แค่นี้เนี่ยมันยังไม่พอ แค่หนึ่งเดือน ถ้าหากให้เวลาหนึ่งเดือน แล้วมัสวิน จะมางานข้าได้เช่นไรวะ
พุทธเจ้าค่ะ
เพราะเช่นนั้นแล้ว ข้าจะให้มัสวิน ลาพักราชการได้เป็นเวลาหกเดือน
เฮ้ย
รับใส่เกล้าใส่กระหม่อมพระพุทธเจ้าค่ะ
ครึ่งปีเชียวนะ
ดีแล้วเพื่อน
เออ
ว่าไงวะ
นานๆครั้ง จะได้กลับไปบ้าน ไปเยี่ยมพี่ท่านอลังคยี
เออ
เฮ้ยไหนๆก็จะไปแวะบ้านกู
อันหนึ่งนั้นกูเป็นห่วงนัก คือมัสลอง ผู้พี่
เออ
ยามนี้จะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ไปเถอะเดินทาง
ไม่รู้ว่าพี่มันจะเลิกเมาหรือยัง
นั่นไปกับมันแต่แวะบ้านกูไม่เล่า
เออ ไปทำไมอีกล่ะ
อ้าวบ้านกูตอนนี้ผลหมากรากไม้เพียบเลย
อะจริงเหรอ
นี่เงาะเอ่ยองุ่นเอ่ยทุเรียนเอ่ย
ฮะ เออ อะ อุ้ย
เยอะแยะ
มึงพูดแล้วเปรี้ยวปาก
อยากกินสิท่า
กูจะไปกินบ้านมึงด้วย
เฮ้ยแต่อย่าไปเลย
ทำไม
ตอนเนี้ยเงาะทุเรียนองุ่น
องุ่น
กำลังออกดอก
โอ้ยไอ้หน้ามืดมาคุย
ทำไม
ไม่ต้องไปบ้านมึง
เออ
ไปบ้านกูนี่
ไอ้บ้านมีอะไรดี
บ้านกูสาวๆนะอายุสิบสี่ สิบห้า สิบหกผิวเหลืองยังกบต้ม
เฮ้ยขอกูไปดูสาวๆหน่อยเถอะ
เสียใจ
ทำไมวะ
ไปไม่ได้หรอก
เพราะ
สาวบ้านกูกำลังออกดอก
ฮะไม่ทันมันแล้วมาสวินไปแล้ว
เออ เจ้ามะสรอง คนหัวลัน ชอบแต่ น้ำกัน รถแก่ ดื่มจนงำ เมาแง เมากันตั้งแต่ ไก่เพอ ไม่ว่ากระแช่ เชียงชุน หากแม้นมีทุน นั่งทอง ไปแอบจิบ เหล้ายาดอง เมาแล้วจ้องห้อง เหิมเหอ เดี๋ยวนี้เมาหนัก ผูกรักขนาบ อยากบอกให้ทราบ รู้ซึ้ง แต่พอไปถึงใจมันถลำเลยไม่กล้านำเสนอ เพราะมัวแต่เมา เหล้าจนหนัก จึงมองภาพรัก เริ่มเบลอ โอ้ย มะสลองชื่อของฉัน ทุกวันนี้ มีชีวิตอยู่ไปวันวัน ไม่มี อนาคต ไม่มีอดีต ฉันมีแต่วันนี้เท่านั้น